ดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ ที่นี้อยู่กับคุณแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้ม คุณแชมป์กลับมาแล้ว
ครับ
คุณไปลุ้นแดงเดือดกับเขาไหมคะเมื่อคืน
ดูครับดูอยู่ห่างๆเอาใจช่วยอยู่ห่างเพราะว่า ผมก็เชียร์สเปอร์มันกับอาร์เซนอลก่อนนะกับนิวคาสเซิลสเปอร์บุกไปแพ้เดี๋ยวมีผลการแข่งขันมาฝากแล้วกัน
ถูกต้องนะคะ แต่ที่โอ้โหลุ้นแล้วก็ happy กันทั้งประเทศก็คือทัพนักกีฬาพาราลิมปิกของไทย เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราได้ 2 เหรียญทองนะคะ จากพงศกรแปยอค่ะ ในกีฬาวีลแชร์เลสซิ่ง 400 เมตร รวมไปถึงวรวุฒิแสงอำภาจากบ็อกเซียสำหรับการแข่งขันพาราลิมปิก 2024 วีลแชร์เลสซิ่ง 400 เมตร คลาส T53 แข่งขันกันที่สตาดเดอฟรองก์ฝรั่งเศสค่ะ รอบชิงชนะเลิศเนี่ยทีมนักกีฬาพาราไทยเข้ามาลุ้นรางวัลถึง 3 คนค่ะคุณผู้ชม ประกอบไปด้วยแชมป์เก่าพงศกรแปยอนะคะ เจ้าของสถิติโลกแล้วก็สถิติพาราลิมปิก พิเชษฐ์ คุงเกรต แล้วก็มะ ซาบือรีอาแซน้องใหม่นะคะ ก็ปรากฏว่าพงศกรในช่องวิ่งที่ 5 เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ เข้าเส้นชัยคนแรก เวลา 46.77 วินาที ถือว่าป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ และนี่ยังเป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาพาราไทยในปารีสครั้งนี้นะคะ ส่วนอันดับ 2 โอ้โห ขับเคี่ยวกันสนุกเลย เบรนลากาตอสจากแคนาดา 47.24 วินาที แล้วก็อันดับ 3 ค่ะไบรอันซีมานจากสหรัฐอเมริกา 47.84 วินาที ขณะที่พิเชษฐ์ กุงเกตนะคะ เข้ามาเป็นอันดับ 4 ค่ะ 48.62 วินาที แล้วก็มะซาบือรีอาแซเข้ามาเป็นอันดับที่ 7 ก็แสดงความยินดีกับพงศกรแปยอด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก็เมื่อคืนได้ฟังเพลงชาติกันไปเรียบร้อยนะ นี่คือเหรียญทองแรกของทัพพาราลิมปิกเกมของไทยนะครับ ก็เสียดายนะจริงๆพิเชษเองก็ลุ้นที่ 3 ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ก็แพ้ไปนิดเดียวนะครับ ส่วนวีลแชร์เรซซิ่ง 400 เมตร T54 ครับ ในรอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาไทยเข้าชิง 2 คนนะครับ ประกอบด้วยฟิลอธิวัฒน์แพงเหนือ วัย 21 ปีจากสกลนคร เจ้าของเหรียญเงินพาราลิมปิก เกมที่โตเกียวนะครับ และก็เจ้าของสถิติพาราลิมปิกกับทางด้านของพิพัฒน์พงษ์เสี่ยงล้ำอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ ก็ผลปรากฏว่าอธิวัฒน์แพงเหนือครับ ก็ยังได้เหรียญเงินนะครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 ครับ 44.67 วินาที คว้าเหรียญเงินเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ส่วนเหรียญทองเป็นของไตหยุนนะครับ ไตหยุนชิงครับ นักกีฬาจากจีนครับ 44.55 วินาที ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของพาราลิมปิกด้วยขณะที่พิพัฒน์พงษ์ได้อันดับที่ 7 ครับ
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะคะสำหรับเจ้าฟิลอธิวัฒน์แพงเหนือค่ะ จากนั้นเปลี่ยนบรรยากาศไปดูบ็อกเซียกันบ้างค่ะ ในประเภทบุคคลชายคลาส BC2 รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเจมส์วรวุฒิแสงอำภาจอมโยนลูกนิ่มวัย 31 ปีเจ้าของเหรียญทองประเภททีม 2 สมัยติด พบกับมูฮัมหมัดบินตังเฮลังกาจากอินโดนีเซียค่ะ เกมนี้เนี่ยหลังผ่านไป 2N จากทั้งหมด 4N เนี่ยปรากฏว่าวรวุฒิแสงอำภาโยนลูกได้อย่างแม่นยำค่ะ ขึ้นนำไปก่อน 4-0 คะแนน จากนั้นใน N ที่ 3 นักกีฬาอินโดนีเซียได้มา 1 แต้มค่ะ ก็ไล่มาเป็น 1-4 ก่อนที่ในเอ็นสุดท้ายนะคะวรวุฒิจะได้เพิ่มอีก 2 แต้มก็ทำให้ชนะไป 6-1 คะแนน วรวุฒิแสงอำภาก็คว้าเหรียญทองไปครอง แล้วก็เป็นเหรียญทองที่ 3 ของวรวุฒิในพาราลิมปิกหลังจากที่เคยได้แชมป์ประเภททีมในพาราลิมปิก 2016 แล้วก็ 2020 แล้วก็นี่ยังเป็นเหรียญทองที่ 2 ของทีมพาราไทยในศึกปารีสเกม 2024 นะคะ ต่อจากพงศกรแปยอ จากวีลแชร์เลสซิ่ง 400 เมตร คลาส T53 ที่เราให้ชมบรรยากาศไปก็ถือว่าเมื่อวานนี้นักกีฬาไทยของเราคว้าเหรียญรางวัลได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์เรซซิ่งบ็อกเซียเองเนี่ยเราก็ใช่ทั้งเหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
รวมทั้งนักกีฬาคนอื่นๆ จากกีฬาเทเบิลเทนนิสอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ ส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับคุณแพทองธารชินวัตรก็โพสต์ข้อความผ่าน X ออกมานะครับบอกว่าความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยครับ2เหรียญทองแรกในพาราลิมปิกเกม 2024 ครั้งนี้จากคุณพงศกรแปยอในกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งประเภท 400 เมตรและคุณวรวุฒิแสงอำภาในกีฬาบ็อกเชียนะครับประเภทบุคคล BC2 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยและก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาหลายท่านที่ประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญกลับมาให้ประเทศไทยนี่คือความสำเร็จของการทำงานอย่างหนักตลอดหลายปียังมีอีกหลายกีฬาให้คนไทยได้ร่วมลุ้นมาร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาพาราลิมปิกทุกคนกันครับนี่คือข้อความจากท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะจากนั้นพาคุณผู้ชมไปดูตารางเหรียญรางวัลล่าสุดนะคะ อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นจีนค่ะ มี 33 เหรียญทอง 27 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดงนะคะ อันดับ 2 สหราชอาณาจักรค่ะ 23 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 3 เป็นสหรัฐอเมริกามี 8 เหรียญทองเท่ากับอันดับ 4 บราซิล แต่ว่าเหรียญเงินมากกว่านะคะ อันดับ 5 เป็นเจ้าภาพฝรั่งเศสค่ะ มี 6 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดงส่วนทัพนักกีฬาพาราไทยของเราโอ้โหขึ้นลิฟต์มาเลยนะคะ มาอยู่อันดับที่ 20 ค่ะ ตอนนี้มี 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงินกับอีก 5 เหรียญทองแดงวันนี้ก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ให้กำลังใจกันต่อนะคะสำหรับทัพนักกีฬาพาราของไทยค่ะ
โอ้ ใช่ครับ จาก